นี่ครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องตัดหญ้าเราสตาร์ทไม่ติดนี่เลยครับหัวเทียนครับ หัวขาดเลยครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าผมนะครับก็หาอยู่ตั้งนานนะครับ ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดสักทีนะครับก็เป็นที่หัวเทียนขาดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาตั้งวาล์วนะครับหลังจากที่เครื่องตัดหญ้าผมมันสตาร์ทยากนะครับสตาร์ทติดยากนะครับ เร่งแล้วก็ ติดแต่ว่าเร่งไม่ขึ้นนะครับเหมือนน้ำมันท่วมเหมือน ไม่ปกตินะครับเสียงก็เคกๆนะครับ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลใน YouTube ใน Google ดูนะครับก็ ลองมาตั้งวาล์วดูนะครับ ผมเคยตั้งทีนึงแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่มี ฟิลเลอร์เกจสำหรับการ ตั้งวาล์วที่ถูกต้องนะครับ ผมก็เลยได้ไปซื้อ ฟิลเลอร์เกจมา จากร้านอะไหล่ยนต์นะครับในราคา200 บาท ก็จะมาตั้งวาล์ว ไอดีไอเสียให้มันแบบ ได้ค่าที่ ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็คือ สายสำหรับสตาร์ท ก็ขาดด้วยนะครับของผม ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับมีแต่ปัญหานะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวจะทำ วิธีการประกอบสายเปลี่ยนสายสตาร์ท อีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวมา ทำการตั้งวาล์วให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหา มาร์กก่อนนะครับ จะเป็นลูกศรสามเหลี่ยมชี้ให้มันขึ้นอยู่ข้างบนนะครับเป็นศูนย์ตายบนนะครับ ตัวนี้นะครับลองดึง หมุนตัวสตาร์ท หมุนให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดนะครับ จะเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมชี้ขึ้นมาข้างบนนะครับก่อนที่จะตั้งวาล์ว นะครับ เราก็ใช้ประแจเบอร์8นะครับ เบอร์8หมุนออกก่อนนะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยม นะครับหกเหลี่ยมสำหรับการปรับตั้งนะครับ เราก็หาฟิลเลอร์เกจสำหรับเบอร์ ID ผมจะใช้ 0.08 นะครับ 0.08 ไอเสีย 0.10 นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับก็เป็นช่าง ที่อยากจะทำเองนะครับ หาความรู้เองนะครับก็เลย เครื่องไม้เครื่องมือก็ หาซื้อเองนะครับ อันนี้ผมตอนแรกก็ใช้จุด 0.10 สำหรับ ID ไอเสีย 0.13 นะครับมันก็ <coughs> ยังเสียงยังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยใช้ 0.08 สำหรับ ID 0.10 สำหรับไอเสียนะครับ ก็ทำการ นะครับใช้ฟิลเลอร์เกจสอดเข้าไปแล้วก็ปรับตั้ง หมุนหกเหลี่ยมปรับตั้งนะครับให้มัน ฝืดๆนะครับไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ฝืดๆพอได้ค่าแล้วก็เราก็ ใช้ประแจเบอร์ 8 หมุนให้แน่นนะครับ วาล์วไอเสียก็ตั้งเหมือนกันนะครับ ผมใช้ 0.10 นะครับสำหรับการปรับตั้ง
ติดยาก
บางที เราก็คิดว่าน่าจะที่รถที่เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันจะเป็นที่คาบูอย่างเดียวนะครับ บางทีก็ไม่ใช่นะครับ คาบู ก็ล้างแกะออกมาก็ล้างมันก็เป่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันก็ไม่สกปรกไม่อะไรแต่ว่า เครื่องตัดหญ้ามันจะเป็นด้วยหัวเทียนบอด หรือว่าการตั้งวาล์วที่ไม่ได้ค่านะครับ ก็ พวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดได้นะครับ ของผมก็เจอวาล์วนะครับ วาล์วที่ไม่ได้ค่า แล้วก็หัวเทียนนะครับ หัวเทียน หรือว่า ลืม ปั๊มน้ำมันขึ้นคาบูนะครับ อย่างนี้ก็ ไม่ติดนะครับ หรือสตาร์ทติดยากนะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าของผม บางทีก็สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ แทบอยากจะทุบทิ้งนะครับ แต่ว่า สาเหตุมันเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าแก้ไขให้ตรงจุดเนี่ย ก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้ครับ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ มาลองสตาร์ทกันเลยครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ปรับตั้งวาล์ว แล้วก็ผมได้เปลี่ยนสาย สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ก็เร่งเครื่องอะไรได้ปกตินะครับ ก็ไว้ใจช่างทำเองก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ